สวัสดีค่ะ พบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราสองคนอยู่กันที่กรมประมงค่ะ
แหมถึงว่าสิคะวันนี้แต่งตัว
ทำไมคะ สวยใช่ไหมวันนี้
ไม่ใช่ค่ะ คุยกันเหมือนปลาเลยค่ะ
น้องเกดเดี๋ยวทำไมไม่จะพี่ค่ะ กลับมาที่รายการของเรานะคะ กรมประมงวันนี้เขาจัดกิจกรรมการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรเทคนิคการจัดตู้พรรณไม้น้ำค่ะน้องเกรซคะปัจจุบันนะคะ สังคมของเราเนี่ยก็เริ่มที่จะห่างไกลธรรมชาติขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าเราอยู่ในสังคมของการแข่งขัน อยู่ในสังคมที่มีเทคโนโลยีต่างๆทำให้คนเราเนี่ยอาจจะไม่มีเวลาผ่อนคลายจิตใจคลายเครียดด้วยธรรมชาติกันเลย
ใช่ค่ะพี่เบล ซึ่งเราสามารถยกธรรมชาติมาไว้ใกล้ๆตัวเราได้นะคะ โดยการจำลองโลกใต้น้ำค่ะ ในตู้ใบเล็กๆนะคะ ที่มีทั้งพันไม้น้ำ ปลาสวยงาม แล้วก็สัตว์น้ำอื่นๆค่ะ โดยเราจะนำตู้ไปวางไว้ตามจุดต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน ห้องทำงาน หรือว่าห้องนั่งเล่น ซึ่งธรรมชาติเหล่านี้นี่แหละค่ะ ที่จะช่วยทำให้ท่านผู้ชมนะคะ รู้สึกเพลิดเพลิน ผ่อนคลาย แล้วก็มีความสุขทุกครั้งเวลาได้ดูได้ชมค่ะ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าในงานเขามีกิจกรรมอะไรกันบ้าง ไปกันค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ เรียกได้ว่ามีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมายเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะ นอกจากเราสองคนจะพาไปดูบรรยากาศแล้ว เราจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปพบกับผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์น้ำและพันไม้น้ำสวยงามของกรมประมงค่ะ วันนี้นะคะเขาจะมาบอกเล่าเทคนิคนะคะ ว่าทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จในสายอาชีพนี้ค่ะ
นอกจากนี้นะคะเรายังมีเหล่ากูรูนะคะที่จะมาให้ความรู้นะคะ แล้วก็เทคนิคเรื่องการจัดตู้พรรณไม้น้ำนะคะ ซึ่งกูรูเหล่านี้นะคะ เป็นผู้มีชื่อเสียงทางด้านการจัดตู้พรรณไม้น้ำนะคะ แล้วก็ส่งผลงานนะคะ ประกวดหลายเวทีค่ะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะ ถ้าท่านผู้ชมนะคะ ติดตามคลิปนี้นะคะ ก็จะรู้ตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยว่า การจัดตู้พรรณไม้น้ำจัดยังไงนะคะ แล้วมีเทคนิคยังไงนะคะ ไปติดตามกันเลยค่ะ
ค่ะในปัจจุบันนะคะเราอยู่ในยุคที่ เป็นยุคของการแข่งขันแล้วก็ยุคของเทคโนโลยีต่างๆนะคะทำให้พวกเราเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยเราจะใช้ชีวิตอยู่กับการทำงานการเดินทางไปทำงานต่างๆทำให้เราไม่มีเวลาที่จะผ่อนคลายหรือว่าเข้าไปหาธรรมชาติอย่างเช่นไปเที่ยวป่าไปเที่ยวภูเขาเที่ยวทะเลอะไรพวกนี้แต่ว่า จะมีอาชีพอาชีพหนึ่งนะคะซึ่งเขาสามารถที่จะนำธรรมชาติเนี่ยเข้ามาอยู่ใกล้ๆตัวเรานะคะซึ่งอาชีพนั้นก็คือการจัดตู้ไม้น้ำนะคะอาชีพนี้ก็จะเป็นอาชีพที่ถือว่ามาช่วยให้เราเนี่ย ได้ผ่อนคลายนะคะคลายเครียดจากการทำงานโดยที่ไม่ต้องไปใช้เวลาออกไปข้างนอกไปหาธรรมชาติข้างนอกนะคะซึ่งอาชีพในการจัดตู้ไม้น้ำเนี่ยนะคะสามารถที่จะนำไปต่อยอดในเรื่องของ Creative Economy หรือว่า Creative Market หมายถึงว่าเมื่อเรา สามารถที่จะจัดตู้ได้เก่งๆจนมีชื่อเสียงนะคะเราสามารถที่จะ สร้างมูลค่าเพิ่มของอาชีพของเราได้นะคะอย่างเช่น พอเรามีชื่อเสียงแล้วเนี่ยเราอาจจะมีผลิตภัณฑ์ต่างๆซึ่งเป็นแบรนด์ของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปุ๋ยเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการจัดตู้ไม้น้ำสามารถที่จะ มาทำเป็นแบรนด์ของเราได้ทั้งหมดซึ่งในต่างประเทศเนี่ย พวกนี้จะออกมาเป็นแบรนด์หมดนะคะนับว่าเป็นอาชีพที่น่าสนใจนะคะไม่ว่าไม่ใช่ว่าแค่ว่าเราจัดตู้แล้วมีคนเห็นผลงานเราแล้วก็จ้างเราไปจัดตู้ให้เรามีอาชีพได้เรายังสามารถที่จะต่อยอดไปในเรื่องของธุรกิจตรงนี้ในเรื่องอุปกรณ์ต่างๆรวมทั้ง ในเรื่องของผลงานของเราก็สามารถที่จะไปสร้างชื่อสร้าง image ของเรานี่สามารถที่จะนำไปใช้ในการโปรโมทสินค้าอะไรต่างๆพวกนี้ด้วยค่ะ
คือวิธีการจัดของผมอะง่ายๆเลยคือว่า เวลาคนเดินผ่านหรือคนเปิดรูปสมมติคนเดินผ่านปุ๊บคนต้องหยุดดู
อืม อืม
คนเปิดรูปในโทรศัพท์มือถือเลื่อนเลื่อนเลื่อนแล้วต้องหยุดดูเห็นแล้วมันคือต้องว้าว